ที่เกิดจากทั้งบ้านเรือนหรือเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ปัจจุบันนี้มีหลายแห่งนิยมที่จะนำน้ำเสียนี่กลับมาใช้ใหม่ ซึ่งเป็นการประหยัดทรัพยากรเรื่องน้ำซึ่งค่อนข้างขาดแคลนในตอนนี้นะครับ อันที่3นี่เรื่องกำจัดขยะก็คือเรื่อง solid waste อันนี้ ที่ผ่านมานี่เราจะทำในลักษณะที่เป็นบ่อ เป็น sanitary landfill นะครับ ตามเมืองต่างๆเนี่ยเขามีขยะมีอะไร มีเป็นปัญหาก็ ดำเนินการทำเป็นบ่อ เพื่อเก็บขยะนะฮะในอนาคตก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการมาใช้ทำเป็นพลังงานนะฮะส่วนเรื่องที่4นี้คือเรื่องที่ของ การเอา waste เอากลับมาใช้เปลี่ยนแปลเปลี่ยนเป็นพลังงาน ซึ่งนี่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของ waste ซึ่งมีความเสียสูงมากนะฮะนี่คือลักษณะ4งานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างของ งานที่เราทำทั้งในเรื่องของระบบผลิตน้ำประปาระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์ หรือทำน้ำทะเลเป็นน้ำจืด หรือในเรื่องของตัวบำบัดน้ำเสีย ซึ่งก็ทำครอบคลุมหมดทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ทีนี้ลักษณะที่เราไปรับงานนี่เป็นยังไง ก็ตัวหลักๆเราจะแบ่งเป็น3เรื่องที่เราไปรับงาน เรื่องแรกนี่ลักษณะเป็นเหมือนเป็นผู้รับเหมา แต่ว่าไม่ได้เป็นผู้รับเหมา ที่ ทำตามแบบเขาเฉยๆนะฮะ ส่วนใหญ่เราจะรวมเรื่องงานออกแบบด้วย ซึ่งภาษาเราก็จะเรียกกันว่าเป็นมี engineering แล้วก็มี procurement แล้วก็มี construction ที่ว่านี้เนี่ย ลูกค้าเพียงแค่บอกว่าต้องการยังไงเท่านั้นเอง เราก็จะไปออกแบบให้หมดก่อสร้างทำทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยไปเลยนะครับ หรือบางครั้งพอเราออกแบบเสร็จเราสร้างเสร็จ ลูกค้าบอกว่าไม่มีคนที่จะ operate plant เองก็จ้างเราทำการเดินระบบ ซึ่งจะรวมถึงการ ทำเรื่องของการบำรุงรักษาด้วยที่เราเรียกกันว่า O&M contract เนี่ยนะฮะ นี่เป็นลักษณะที่2นะฮะ ส่วนลักษณะที่3อันนี้เป็นเรื่องของงานลงทุน ที่เมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วว่ากรณีอยากจะใช้ อยากจะได้น้ำประปาไม่มีเงินลงทุน ซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะฮิตเป็นงานที่เรากำลังติดต่ออยู่ค่อนข้างจะเยอะในส่วนของงานที่3นี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีทั้งในและต่างประเทศที่อยู่ในระหว่างการติดต่ออยู่ครับ เทคโนโลยีที่เราใช้นี่เราใช้เทคโนโลยีที่ใช้ membrane ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ ทั่วโลก ใช้กันในตอนนี้นะฮะ ทั้งสิงคโปร์ทั้งยุโรปทั้งจีน ทั้งญี่ปุ่น ทั้งอเมริกาอะไรเนี่ยจะใช้เทคโนโลยี membrane ซึ่งจะแบ่งออกเป็น3ชนิดขึ้นกับขนาดของไอตัวไส้กรองเนี่ยนะฮะอันแรกที่เราเรียกว่า microfiltration เนี่ย อันนี้ก็หยาบหน่อยไส้กรอง 0.1 ไมครอนอันนี้ก็ใช้ในเรื่องของระบบผลิตน้ำประปา นะแล้วก็เป็นตัวเหมือนกรองเบื้องต้นเพื่อก่อนไปเข้าระบบ reverse osmosis เนี่ยนะเพราะขนาดของไอตัวรูของไส้กรองในประมาณ 0.1 ไมครอนนี้ซึ่งอันนี้แอปพลิเคชันเนี่ยไปใช้ก็เยอะนะฮะตัว MF ตัวที่2เป็น UF ที่เรียกเป็น Ultra Filtration นี่จะละเอียดขึ้นมาอีก10เท่า จาก MF คือ 0.01 ไมครอนขนาดของมันเนี่ยนะฮะซึ่งนี่ก็ใช้คล้ายๆกับ MF คือใช้ในการทำน้ำประปาหรือเป็นตัว pre-treatment ก่อนที่จะเข้า ระบบที่3นี่ก็ใช้ได้ทั้งน้ำดีและน้ำเสียทั้งหมดเลยทีนี้ตัวสุดท้ายนี่คือ RO เนี่ยที่เราได้ยินกันบ่อยๆอันนี้คือกรองที่เป็น สารที่ละลายอยู่ในน้ำทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโซเดียมคลอไรด์โมเลกุลเล็กๆทั้งหลายนี่เราก็กรองซึ่งสุดท้ายนี่มันจะรวมถึงกรองพวกแบคทีเรียเชื้อโรคอะไรทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมาะไปเรื่องของการทำน้ำดื่มหรือทำน้ำที่เราเรียกว่าเป็น demin plant ในน้ำปราศจากแร่ธาตุเนี่ยนะครับเทคโนโลยีเรื่อง membrane ทั้งหมดปัจจุบันนี้มี3เรื่องนี้ซึ่งเป็นอะไรที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าเราก็มีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะฮะภาครัฐที่เกี่ยวข้องทั้งการประปานครหลวงปัจจุบันเราก็ทำให้การประปาอยู่การประปาส่วนภูมิภาคนี่ก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ที่เรารับงานเขาค่อนข้างเยอะนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะฮะหรือกรุงเทพมหานครหรือเทศบาล พวกนี้เป็นลูกค้าภาครัฐที่ เราจับอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็จะครอบคลุมเรื่องน้ำที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ส่วนลูกค้าเอกชนก็เป็นลูกค้าที่ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทระดับบนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เกือบทั้งสิ้นที่เป็นลูกค้าเพราะเราจับตลาดบนนะฮะในส่วนของเราเองเราไม่ได้จับตลาดที่เป็นตลาดล่างหรือตลาดอะไรที่เล็กๆส่วนใหญ่เราจะจับตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ตัวอย่างลูกค้านะครับด้านบนก็เป็นภาครัฐที่ผมพูดถึงไปส่วนข้างล่างก็จะเป็นของภาคเอกชนนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆที่บริษัทว่าเราทำอะไรนะฮะอันนี้ ผมขอจบเรื่องไอ้ตัว Business Outline ที่เราทำเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะสำหรับภาคต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขในงบการเงินนะคะ ซึ่งสำหรับรายได้นะคะ ของไตรมาสที่2นะคะสำหรับบริษัทมีรายได้จากงานรับเหมาก่อสร้างนะคะก็ 147.32 ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายได้จาก ระบบน้ำดีนะคะก็คือพวกน้ำประปาหรือว่าทำผลิตจากน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืด 112.13 ล้านบาทนะคะแล้วก็เป็นระบบน้ำเสียซึ่ง ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือเราจะทำในเรื่องของการรีไซเคิลจากน้ำเสียให้นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ 43.94 ล้านบาทนะคะแล้วก็มีงานก่อสร้างที่เกี่ยวกับ แนวป้องกันน้ำท่วมนะคะแล้วก็เป็น ถังเก็บน้ำใสนะคะก็ 18.25 ล้านบาทนะคะมีงานบริการนะคะ O&M 13.18 ล้านบาทแล้วก็รายได้อื่นอีก 0.96 ล้านบาทนะคะสำหรับไตรมาสนี้เรามีรายได้รวมทั้งสิ้นนะคะ 188.46 ล้านบาทนะคะ ส่วน6เดือนนะคะเราก็มีรายได้จาก Construction นะคะ 334.90 ล้านบาทนะคะแล้วก็เป็นรายได้จากงานบริการ 32.34 ล้านบาทนะคะ รายได้อื่นอีก 1.94 ล้านบาทนะคะก็รวมเป็นรายได้ทั้งหมด6เดือน 369.18 ล้านบาทค่ะ โดยที่เราแบ่งรายได้นะคะสัดส่วนของรายได้งานก่อสร้างนะคะสำหรับไตรมาสที่2นี้มีงานก่อสร้าง 92.97% นะคะแล้วก็เป็นงาน O&M 7.03% นะคะปัจจุบันนี้เรายังไม่มีงานในส่วนที่เป็นงานลงทุนนะคะคือยังไม่เริ่มรับรู้รายได้เนื่องจากว่ายังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะคะ สำหรับ6เดือนนะคะก็ รายได้ Construction ก็ 91.19% แล้วก็รายได้จากงานบริการ 8.81% นะคะ เราแบ่งลูกค้าออกมาเป็นลูกค้าทางด้าน ราชการแล้วก็เอกชนนะคะโดยที่หน่วยงานราชการนี้ก็สำหรับไตรมาสที่2นะคะก็ 73.15 ล้านบาทหรือว่าคิดเป็น 39.01% นะคะ รายได้จากภาคเอกชนนะคะ 114.35 ล้านบาทหรือคิดเป็น 60.99% นะคะ ส่วน6เดือนนะคะก็มีรายได้จากภาครัฐบาล 187.43 ล้านบาทหรือคิดเป็น 51.04% นะคะ รายได้จากภาคเอกชน 179.82 ล้านบาทหรือ 48.96% ก็จะเห็นว่าสัดส่วนของเอกชนกับราชการตอนนี้ก็เรียกว่าเข้ามาใกล้ๆกันแล้วนะคะ ภาพต่อไปก็จะเป็นกราฟทางด้านรายได้นะคะก็จะเห็นว่ามีการเปรียบเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะคะปีก่อนเรามีรายได้ประมาณ160ล้านนะคะปีปัจจุบันก็มีรายได้188ล้านซึ่งก็สูงขึ้นประมาณ28ล้านนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นโครงการซึ่งเรารับเพิ่มเข้ามานะคะก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มสูงขึ้นนะคะในขณะที่6เดือนเราก็เปรียบเทียบกันก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะจาก330ล้านเป็น369ล้านก็คือเพิ่มขึ้นมาประมาณ38ล้านบาทนะคะ ส่วนถัดไปก็จะเป็น สัดส่วนรายได้นะคะที่เมื่อกี้นี้ได้ชี้แจงเป็นตารางแล้วก็ทำให้เห็นเป็นภาพกราฟนะคะให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะจะเห็นว่าสัดส่วนรายได้ในส่วนของงานบริการเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงนะคะทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าเราก็มีสัญญาซึ่งครบกำหนดนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการต่อสัญญาใหม่นะคะมันก็เลยทำให้รายได้เนี่ยนะคะลดลงจากเดิมที่เราเคยรับรู้ถึง 12% ก็เหลือประมาณ 6.99% นะคะ ถัดไปเป็นการแสดงในส่วนของแอดมินนะคะก็คือค่าใช้จ่ายบริหารนะคะค่าใช้จ่ายบริหารในปีปัจจุบันนี้ 9.41 ล้านบาทนะคะซึ่งจะเห็นว่าก็จะใกล้เคียงกับ ไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะคะ 9.46 ล้านนะคะซึ่งถ้าเทียบเป็นสัดส่วนของรายได้รวมนะคะก็จะ 4.99% นะคะก็สัดส่วนก็เนื่องจากเรามีรายได้เพิ่มสูงขึ้นนะคะอัตราส่วนเทียบต่อรายได้ก็เลย ลดลงนะคะแต่ถ้าหากว่าไปดูใน6เดือนก็จะเห็นว่าตัวเลขนี่เป็น 17.15 ล้านนะคะแต่ว่าอัตราจะสูงขึ้นนะคะเนื่องจากว่า